สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะภาษาไทยครูมณฑาก็จะขึ้นเรื่องใหม่ หน่วยที่ 7 เรื่องคำพ้องนะคะนักเรียนก็หยิบหนังสือหลักภาษารูปเด็กเล่มเดิมเนี่ยนะคะขึ้นมาเปิดหน้า100แล้วก็101เวลานักเรียนจะทำแบบฝึกนักเรียนก็ดูไปด้วยนะดูในหนังสือเล่มนี้ไปด้วยนะจะได้เข้าใจนะคะคำพ้องเนี่ยก็หมายถึงคำที่มีลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกันแบ่งเป็นคำพ้องรูปพ้องเสียง พ้องความหมายนะคะมีด้วยกัน3ชนิดด้วยกัน ชนิดที่1ก็คือพ้องรูปนะคะพ้องรูปหมายถึง คำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูให้เนี่ยคำว่าเพลาเนี่ยเพลาเห็นไหมคะให้คำว่าเพลามาก็เป็นประโยคก็คือ เพลารถหักตั้งแต่เพลาเย็นนะคะ พวกเขาจึงช่วยกันเข็นมากว่าจะถึงเพลาเย็นเห็นไหมคะอ่านว่าเพลากับเพลา ต้องเขียนคำอ่านด้วยนะคะถึงจะรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะตัวอย่างที่สองเขานั่ง ขัดสมาธิแล้วทำสมาธิ สำรวมจิตใจให้แน่วแน่เพื่อชำระกิเลสนะ แต่อันนี้ครูเขียนประโยคสั้นๆนะคะ นั่งขัดสมาธิ กับสมาธิเห็นไหมเขียนเหมือนกันเลยแต่เวลาอ่านอ่านไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนคำอ่านให้เห็นจึงจะรู้ว่าคำคำนี้อ่านว่าอะไรนะอันนี้เป็นคำพ้องรูป ต่อไปคำพ้องเสียงชนิดที่สองคำพ้องเสียงหมายถึงคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกันนะคะเช่น คุณย่านั่งถอนหญ้าอยู่หลังบ้านหญ้ากับหญ้าเห็นไหมคะอ่านเหมือนกันเลยแต่ความหมายไม่เหมือนกันแล้วก็เขียนไม่เหมือนกันด้วยหญ้าตัวแรกเป็นแม่ของพ่อหญ้าตัวที่สองเป็นวัชพืชเป็นสิ่งที่เป็นหญ้าที่เราไม่ต้องการเนาะ ตัวอย่างที่สอง นิดกินมะม่วงสุก อย่างมีความสุขเมื่อวันศุกร์เห็นไหมคะสุกหมดเลยเหมือนกันก็เขียนไม่เหมือนกันแต่อ่านเหมือนกัน ตัวอย่างที่สามพระภิกษุอุ้มบาตรเดินไปตามบาตรพิธีเพื่อรับบิณฑบาตเห็นไหมคะอันนี้มันจะเป็นคำพ้อง เป็นคำพ้องเสียงเขียนไม่เหมือนกันแต่เสียงเหมือนกันอ่านเหมือนกันนะคะต่อไปชนิดที่สาม คำพ้องความหมายหมายถึงคำที่มีความหมายเหมือนกันมักจะใช้ในคำกลอนหรือคำประพันธ์เป็นส่วนมากก็เช่นตัวอย่างดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยก็มีแปลคำแปลแปลว่าดวงอาทิตย์ คำเดียว คำแปลเหมือนกันอย่างเดียวแต่คำศัพท์มีหลายคำเช่น สุริยะ สุริยา ทินกรแล้วก็ตะวัน นะคะต่อไปป่าคำว่าป่าคำว่าแปลแปลคำว่าป่าป่าบ้างนะคะพนา วนาอรันแล้วก็ไพร นะคะไพรแปลว่าป่าคำศัพท์เหมือนกันแปลว่าป่า น้ำ แปลว่าน้ำนะคะก็มีคำว่านาที ชลาสิน คงคาวารีคำพวกนี้สามารถดูในพจนานุกรมได้นะคะ มันจะมีความหมายมีคำศัพท์เยอะแยะมากมายในพจนานุกรมนะ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนเรียนรู้ไป3ชนิดละคือคำพ้องรูปพ้องเสียงและพ้องความหมายละทีนี้นักเรียนก็ไป ทำแบบฝึกกันในหน้าในเล่มเขียวเล่มนี้นะคะแล้วนักเรียนก็เปิดไปหน้า99เนาะในหน้า99เนี้ย ก็จะเป็นคำพ้องรูปพ้องเสียงนะคะให้นักเรียนดู นักเรียนก็ลองดูนะแล้วเขียนคำอ่านด้วยนะคะให้นักเรียนเติมคำลงไปคำเนี่ยมันจะเป็นคำเหมือนกันเลยเสียงเหมือนกัน นะคะส่วนมากอันนี้จะเป็นคำพ้องเสียงนะในหน้า99เนี่ยเป็นคำพ้องเสียงให้นักเรียนเขียนคำอ่านด้วยนะคะอ่านเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันแล้วก็เขียนคำอ่านออกมานะ ถ้านักเรียนทำไม่ได้นักเรียนลองเปิดพจนานุกรมดูหรือดูในหนังสือหลักภาษาที่มีรูปเด็กนะคะ นักเรียนก็พยายามทำดูนะคะพยายามอ่านหนังสือเยอะๆด้วยนะสวัสดีค่ะนักเรียน